เอ็กต้านาโนสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด ใช้ได้ทุกฤดูกาล วันนี้พิสูจน์ทราบได้จากคำว่านาโนเทคโนโลยี จะเป็นพืชผลไม้ดอกไม้ประดับ จนถึงไม้ยืนต้นทรงพุ่มต่างๆ จนถึงพืชไร่พืชสวนนาข้าว ไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังต่างๆ วันนี้เราใช้ได้กับพืชทุกชนิดจริงๆครับ พิสูจน์ได้ด้วยเอ็กต้านาโน วันนี้ผมภูมิวีรพัฒน์สัมภภัยขอแนะนำคู่มหัศจรรย์พันล้านชนิดผงและน้ำครับพี่สมเกียรติครับ
ครับผม
พี่สมเกียรติครับที่นี่อยู่ที่
อำเภอหนองแซง
ครับ
จังหวัดสระบุรี
หมู่บ้านอะไรครับพี่ตรงเนี้ย
หนองนกชุม ตำบลโคกสะอาดครับ
อ๋อครับพี่ตอนนี้พี่สมเกียรติปลูกเรื่องของมะเขือใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่สมเกียรติมันมีปัญหายังไงฮะกับมะเขือของพี่
เป็นเชื้อราครับ
เป็นเชื้อราใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเชื้อรานี่คือเอาไม่อยู่เลยใช่ไหมฮะในในระบบของเชื้อรา
ครับผม ครับผม ครับ
พี่ฉีดประจำเป็นยังไงครับพี่ เรื่องของเชื้อราเนี่ยพี่ฉีดกี่
มันไม่อยู่อ่ะ
หมายหมายว่าฉีดเกือบทุกวันไหมหรือยังไง
สามวันฉีดทีอ่ะ
สามวันฉีดทีก็ยังไม่อยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็มันก็เกิดขึ้นมาใหม่ตลอดเวลานะครับพี่สมเกียรตินะ
ครับผม ครับผม ครับ
แล้วอ่าปลูก
ตัดใบแล้วก็ไม่อยู่
ตามไปก็ไม่อยู่แล้วก็พี่สมเกียรติครับแล้วพี่เจอเรื่องปัญหานอกจากเรื่องราแล้วเรื่องอะไรอีกครับพี่ ตอนนี้
มันจะเป็นเพลี้ย
เพี้ยด้วยนะครับเพี้ยซึ่งเราเอาตัววัคซีนมาให้พี่แล้วเนี่ยนะ
ครับผม ครับผม
แล้วเรื่องจากนี้แล้วก็เรื่องอ่าการดกเด็กนี่ดกดีไหมครับมะเขือดกดีไหมครับ
ก็ พอได้บ้างครับ
พอได้มั่งนะครับอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ที่ต้นของมะเขือกันเลยนะพี่อ่ามะเขือนี่เป็นมะเขือเปราะใช่ไหมครับ
ครับผม
อายุประมาณกี่กี่ เดือนแล้วครับที่ปลูกมาเนี่ยครับ
ประมาณเดือนครึ่งแล้วครับ เกือบสองเดือนเนี่ย
ประมาณเดือนครึ่งสองเดือนนะครับ
สองเดือน
ครับแล้วก็ที่เห็นนี่คืออ่าที่เราคุยกันเมื่อกี้คือเรื่องของราสนิมใช่ไหมครับ
ครับผม
ราสนิมก็
ถ้ามันจะเป็นแดงๆไง
มีแดงๆที่ใบนี่นะพี่เนาะนะครับแล้วก็จะมีตัวเพี้ยมันจะเกาะอยู่ด้านหลัง
ครับผม เพลี้ย ขาวๆจะเกาะใต้ใบอ่ะ
ครับใต้ใบเพื่อเพื่อเพื่อเราจะมาดูดน้ำเลี้ยงเราใช่ไหมครับ
ครับผม
ลักษณะเป็นแบบนั้น แล้วก็อ้าวผมดอกผมก็ว่าดอกเขาก็ดกดีนะแต่ว่าดอกมันจะ
ดอกมันจะร่วงอ่ะ
ร่วงนะครับอ่าปัญหาของพี่คืออีกอันนึงก็คือดอกร่วง
ดอกร่วง
นะฮะพอติดดอกแล้วร่วงนะครับนะครับถ้าดอกร่วงก็จะไม่ได้ลูกละพูดกันตรงๆนะครับสิ่งที่เห็นนี่ก็คือเจอปัญหา
ครับผม
นี่เรามาพูดถึงปัญหาของพี่ก่อนนะครับ
ครับ
อ่าซึ่งวันนี้ผมก็จัดชุดของเอต้านาโนนะครับแล้วก็เรื่องของลาแบกแล้วก็เรื่องของฮูมิกแล้วก็เรื่องการทำให้ติดดอกออกผลดีนะพี่นะที่ที่ผมเอาจัดไว้ให้พี่ชุดนี้นะครับ
ครับผม
เนี่ยหนอนมาแล้วพี่ พี่ มีหนอนได้ไหม หนอนมานั่นหนอนดำ แต่นั้นพี่ต้องมีวัคซีนที่ผมบอกเมื่อกี้นี่แหละ
ครับหนอนนี่นี่หนอนมันจะกินลูกอ่ะ
ครับ ครับ กินลูกสิหนอนแบบนี้กินลูก
เนี่ยมันจะเป็นเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นเชื้อราเนี่ยที่แต่ก่อนนี่มันตัดใบอยู่ใช่ไหม
เนี่ย ครับผม
เนี่ยมันจะเป็นใบแดงๆเนี่ย
เนี่ยฮะนี่นะคือราสนิม
เนี่ย ราสนิมอ่ะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ด้วยพี่
เนี่ย
แต่นี้ถ้าพี่ไม่เอาไอ้ตัวลาแบกของเราใช้นะมันก็จะไม่
ตอนแรกมันจะเป็นตอนแรกมันจะเป็นอย่างเงี้ยก่อน
ไม่หาย อ่านั่นน่ะใช่เป็นแบบเนี้ย
มันจะเริ่มเป็นอย่างนี้ก่อน
เนี่ยครับเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวในที่สุดแล้วก็จะเหลืองทั้งหมดเลย
มันจะเหลืองแล้วมันจะไหม้อย่างเงี้ย
เนี่ย ไหม้อย่างเงี้ยครับเนี่ยนะครับเชื้อตระกูลรา
ตอนนี้นี่ชุดแรกนะเนี่ย
ครับ
ชุดแรกหลังก่อน
ครับ
ที่ตัดใบออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
ที่มันเหลืออยู่เสร็จ
ฉะนั้นรามันมันมามันมาได้ทั้งทั้งทางดินแล้วก็มาทั้งฝนเนี่ยนะ
ทาง ทางฝน
ครับมันมาทั้งหมดมาได้ตอนนี้วิธีการก็คือที่ผมบอกกับพี่เมื่อกี้ว่าพี่สามารถฉีดลงดินได้หมดถูกต้องไหมครับพื้นดินนี่พี่ฉีดได้หมดเลย แล้วก็ขณะที่ฉีดพี่ก็สาดขึ้นมาข้างบนได้ด้วยคือเราได้ทั้งสองระบบไงที่ที่ไอตัวลาแบกกับฮูมิกนะ
ครับ
ครับส่วนไอปุ๋ยแล้วก็ฉีดเป็นละอองหมอกละอองคือปุ๋ยเอ็กต้านาโนครับ เนี่ยแล้วพวกเนี้ยเขาไม่ชอบ อ่ามันชื้นเกินเขาก็ไม่ค่อยชอบเจ้าเจ้าเนี่ย พื้นอ่ะมันชื้นมากเขาก็ไม่ชอบ ตระกูลมะเขือเนี่ย
ส่วนมากมันจะลดเองลดน้ำไอ้นั่นไง
<laughs> ครับ ครับ นั่นแหละ
มันลดน้ำของสปริงเกอร์ตอนนี้ฝนมันตกมันจะชื้น
ครับ ครับชื้นมากไงพอชื้นมากก็พอแดดอบๆเนี่ยพี่นะ
อืม
เป็นเลย พอแดดอบปุ๊บเนี่ยอากาศอย่างเงี้ยเป็นเลย
แต่แต่ก่อนนี้ดอกมันจะดกกว่านี้เพิ่ง
ครับ ครับ
มันเพิ่งตัดใบออกไง
นั่นแหละพอตัดใบแล้วมัน
มันเพิ่งจะเริ่มเพิ่งเพิ่งจะ
น่ะ
ฉีดฮอร์โมนไปเพิ่งจะนั่น
เดี๋ยวพอเที่ยวหน้านะพอพี่เสร็จจากชุดนี้แล้วพี่ตัดอยู่ประมาณแค่เนี้ย ตัดแค่นี้นะ เดี๋ยวจะต่อนะ พี่เอาเอ็กต้านาโนฉีด แต่ขึ้นมาใหม่
ครับ
ภายในสิบห้าวันออกดอกเลย
ครับ
ทำรุ่นสองเลยเดี๋ยวแนะนำให้พี่เลย <laughs> ล่วงหน้า <laughs> ให้รู้กันเลย เราทำกันอย่างนี้จริงๆทำมาโอ้โหพี่นะก็เก็บไม่รู้กี่รอบ <laughs> พี่ยุทธน่ะ
ไม่แต่ก่อนแต่ ตอนแรกลูกมันจะใสอย่างนี้
ครับ
แต่ก่อนเนี้ยมันไม่เป็นลูกมันจะใสอย่างนี้เลยนะ
ครับ ครับใช่ใช่
ลูกมันจะใสใสไม่มี
ไม่มีตำหนิเลย
นี่ยังเงียงยังนั่นนะนะยังขุ่นนะ
ครับ ใช่เพราะว่ามันมีเชื้อราสนิมเข้าไปไงพี่
อืม อืม ขั้วมันจะขาว
ครับขั้วขาว เนี่ยมัน มันก็ เนี่ยมันมาชื้นมันมันชื้นอย่างเนี้ยพี่ถึงด้วยว่าอากาศอบๆอย่างเงี้ยผมกลัว ราชอบมาก แล้วพานเอาไม่อยู่นี่เหลืองทั้งแปลงเลยนะ
มันก็เหลืองทั้งแปลง
เหลืองทั้งแปลงเลยนะ ถึงพี่จะไปเด็ดใบออกมันก็ไม่ตอนนี้เราต้องหยุดหยุดมันให้ได้แล้วก็ใบใหม่ก็ต้องมันยอดต้องใสยอดต้องใส
ไม่ใช่ตอน ตอนแรกมันขึ้นมามัน
ครับ
ใบมันหนาไง
ครับ
ใบมันยังก็ใบหูกวาง
เนี่ยเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเวลาพี่
อันนี้มันฉีดฉีดยาไปแล้วมันมันฉีดใต้ฉีดแมลงมันก็ฉีดไม่อยู่เพราะมันดกจัดไอ้ใบมันหนาจัด
ครับ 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 ตอนเนี้ยเดี๋ยวถ้าพี่ฉีดเอ็กต้านาโนทางเป็นหมอกละอองอ่ะหลังใบนี่จะมัน ยอดจะใส ดอกก็ออกดกดีนะครับ แล้วตอนนี้พอเป็นเป็นเป็นดอกแล้วจะไม่ร่วง
ครับ
เนี่ย มันจะได้ทำให้หนึ่งดอกก็คือหนึ่งลูกอ่ะพี่ร่วงไปดอกนึงก็ลูกนึงเลยอ่ะที่มันร่วงไปอ่ะเราก็เสียหาย ต่อไปแล้วนี้ แล้วตอนนี้พอเราจะล้มตอเราตัดอย่างที่ผมบอก ห่างจากพื้นดินสักศอกหนึ่งฉีดสิบห้าวันนะนะพี่เรียบร้อย เดี๋ยวได้ต้นใหม่มา ไม่ต้องล้มต่อ แล้วเรากันลาให้อยู่ก็จบยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ
ครับผม
อืม ปกตินี่คืออ่าถ้าไม่เป็นโรคเป็นอะไรนี่ตกสักวันนึงประมาณกี่โลครับ พี่ที่เราเก็บอยู่ทุกวันนี้
ถ้ามันเก็บขึ้นมันก็จะขึ้นเรื่อยอ่ะมันประมาณแปดสิบโลร้อยโลอ่ะ
ครับเนื้อเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ฮะตรงนี้
เนื้อที่ประมาณสองงาน
สองงาน ถึงก็แปดสิบถึงร้อยนี่คือยืนพื้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ที่ที่ว่ามันดกดีที่ไม่มีเรื่องราเข้ามาเกี่ยวข้องกันนะครับ
ครับ
อืมก็ถือว่าเป็นการเก็บสัมภาษณ์ข้อมูลกันก่อนนะครับเพราะยังไม่ได้เคยใช้เอ็กต้าชุดของเอ็กต้านาโนเลยนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาบ้านพี่สมเกียรติ
ครับผม
โดยการแนะนำของคุณพี่ พี่อะไรครับ แนะนำมา
สมเกียรติเอ้ยน้ำค้างครับ
พี่น้ำค้างแนะนำมานะครับซึ่งซึ่งพอดีผมภูมิรพัฒน์ได้ไปส่งเรื่องของปุ๋ยในนาข้าว
ครับผม
แล้วก็บังเอิญคุยกันเรื่องของมะเขือของบ้านพี่สมเกียรติก็เลยพี่น้ำค้างก็เลยแนะนำมาอีกเที่ยวหนึ่งนะครับจะได้รู้กันว่าใครเป็นคนแนะนำมา
ครับ
จะได้รู้ว่าสาเหตุที่มารู้จักเอ็กต้านาโนเนี่ยมันมาอย่างไรที่ไหนยังไงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอเก็บรายละเอียดส่วนตัวนะพี่นะเอางั้นขอขอบคุณพี่สมเกียรติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับพี่สมเกียรติสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมภูมิวีรพัฒน์สัมประภัยครับกับพี่สมเกียรติครับพี่สมเกียรติสวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาในแปลงมะเขือของพี่สมเกียรติเนาะ
ครับ
นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ หลังจากที่เรามาแก้ปัญหาเรื่องราสนิม และการติดดอกออกผลเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงพี่ มันพลิกฟื้นกลับมายังไงครับพี่ หลังจากที่เรามีปัญหาตอนนั้นไป
มัน มันดีขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งอ่ะ
ดีขึ้นมาอีกเท่าตัว
ครับผม
อ่าในเนื้อที่ของเราก็สองงานเหมือนเดิม
สองงานแต่มันไม่เต็มสองงาน
ไม่เต็มสองงานแต่ประโยชน์ที่มันได้เป็นยังไงพี่มันได้เยอะขึ้นกว่าเดิมมากมายไหม
ปกติเคยแปดสิบโลก็ประมาณร้อยสามสิบโลได้
ตอนนี้นะ
ครับผม
แล้วขายทันเหรอพี่สรุปแล้วขายทันเหรอร้อยร้อยสามสิบโลเนี่ยฮะ
ขายขายทันครับแต่ว่าต้องแบ่งเก็บครับ
ครับ ต้องแบ่งเก็บสลับกัน
ครับเพราะขายเองขายเองปลูกเองครับ
โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือพี่สมเกียรตินี่คือเรามีภาพเบื้องหลังนะครับกับวันนี้ปัจจุบันนี้การแก้ปัญหาเรื่องโรคราการติดดอกเป็นไงครับพี่ตอนนี้อาจจะไปพูดเรื่องเรื่องเรื่องของจำนวนกิโลกันไปแล้วเมื่อกี้นี้คือร้อยสามสิบ
ครับ
ใช่ไหมฮะกิโลต่อต่อสองงานเนี่ยนะโดยไม่สองงานเต็มด้วยนะ
ครับ ครับ
การการติดดอกเนี่ยพี่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหมอย่างเช่นดอกร่วงไหมอ่ามีลาไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ลองอธิบายผมฟังนะฮะว่ามันเป็นยังไงฮะการเดินยอดเป็นยังไงครับพี่
การเดินดอดดีครับ
ยอด
ยอดนี่ออกดีครับ
ครับ
แล้วดอกนี่ติดดีครับ ไม่ร่วง
หนึ่งดอกไม่ร่วง
ครับ
แล้วก็การเดินยอดดี
ครับ
แต่ผมดูแล้วใบมันสวยสะอาดมากเลยนะพี่นะ
แล้ว ครับ แล้วออกข้อต่อข้อ ออกทุกข้อ
ออกทุกข้อเลย
ครับ
เอ่อปกติเนี่ยเคยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมฮะก่อนที่จะมาเจอเอ็กต้านาโนเนี่ยครับพี่
เจอครับ
ครับหมายหมายถึงว่าการติดการติดของเขาเนี่ยถ้าเกิดต้นมันสมบูรณ์ดีเนี่ย มันจะมีการติดแบบนี้ไหมคือออกทุกข้อไหมอะไรไหมหลังก่อนที่จะมาใช้เอ็กต้านาโนอ่ะพี่
ไม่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 เป็นอย่างนี้ครับ
ไม่เป็นอย่างนี้เลยไอ้ใช้สินค้าตัวอื่นไม่เป็นอย่างนี้เลย
ครับผม ครับ
แต่พอมาใช้เอ็กต้านาโนนี่คือติดทุกข้อ
ครับ
โอ้โห อย่างนี้ก็ รวยตายเลยครับพี่พูดถึงนะในแง่ของความเป็นจริงก็คือว่าออกใบมากี่ใบฮะประมาณสักสองใบเนาะ
สองใบ
สองใบก็ออกดอกหนึ่ง
สองใบ สองใบออกดอกแล้วครับ
อ่าโอ้โห
สองใบออกดอก
และการที่การทำในในช่วงฤดูกาลเนี้ยที่เราบอกว่ากำจัดเรื่องราได้จริงเนี่ยนะครับแล้วก็การเดินยอดแบบนี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ชมอยู่ในดูรายการของเราเนี่ยเขาทึ่งนะ
ครับ
แล้วการฉีดกันราพี่นี่ฉีดยังไงฮะ
สามวันฉีดทีครับ แต่ฉีดเพลาๆครับ ไม่ฉีดมากเบาๆ
เบาๆเลยนะไม่ได้ฉีดมาก
ไม่ฉีดมาก เดินแบบเดิน เดินธรรมดา เดินแบบเดินเลย
ถือถือถือแบบไม่ไม่สนใจแล้ว
ไม่สนใจแล้ว
โอ้แค่แค่ว่าเหมือนมันกระตุ้นไว้แค่นั้นเอง
แค่กระตุ้นเฉยๆครับ
เพราะเราปราบมันเรียบร้อยไปแล้ว
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวมันจะไม่เปลืองตัวยาครับ
หนึ่งไม่เปลืองตัวยาด้วย
ครับ
แล้วลูกเป็นไงพี่
ลูกใหญ่ครับ ใหญ่
โอ้โห
โตนี่ครับ
ครับ ลูกน้ำหนักได้ไหมพี่น้ำหนักได้ไหมนี่โอ้โหไม่มีเลยนะไอ้เมื่อก่อนนี่มานี่ลาเต็มเลยนะลาสนิมนะพี่นะ
ครับ
อันนี้โอ้โหลูกดีนะสวยนะ เอ่อน้ำหนักดีไหมน้ำหนัก
ดีครับ
น้ำหนักก็ดีด้วย
ครับ
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับนี่คือเหตุผลที่วันนี้เราได้กลับมาติดตามในผลงานของเอต้านาโนนะครับแล้วก็แลแบกลาแบกเนี่ยหยุดลาได้ภายในสามสิบวินาทีเลยซึ่งจะไม่ทำให้ลานั้น แพร่กระจายในสวนของพี่ สมเกียรติเลยแล้ววันนี้เราก็กลับมาเห็นภาพที่แท้จริงแล้วว่า วันนี้บรรยากาศนี้ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยพี่โดยที่ ไม่ต้องถอนต้นเก่าทิ้งแล้วก็ตัดแต่งกิ่งใหม่อะไรพี่ว่ามันไปเรื่อยๆไหม
ก็ไปเรื่อยๆครับ
พอพอมันรู้สึกยอดมันแก่แล้วเอาเราตัดต้น
ครับ
แล้วฉีดใหม่แตกใหม่มันก็เก็บได้เหมือนเดิม
แต่ตอนนี้เก็บได้ปกติครับ เก็บได้เหมือนเดิมตลอดเพราะว่าไม่ต้องไปแต่งกิ่งไม่อะไร
อ๋อ ไม่ต้องแต่งแต่งกิ่งอะไรแล้วนะ
ไม่แต่งกิ่ง
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ฉีดฮอร์โมน ฉีดปุ๋ยให้ปุ๋ยทางใบแล้วก็ปกติดี
ปกติเลยแล้วมีหน้าที่เช้าขึ้นมาเก็บ
ครับ ลูกออกมา วันเว้นวันนะครับเจ็ดวันเว้นวันในลูกออกมาโต
ครับ โอ้โหพี่สมเกียรติอ่ามีคนเดินมาถามไหม ย่านเนี้ยเขามาถามพี่ไหมว่าเอ้ยทำอะไรยังไงเนี่ยเขาถามไหม
มีครับ
โอ้โหเพราะมันมันไม่น่าเชื่อใช่ไหมพี่เพราะก่อนหน้านั้นที่เรามาเจอก่อนเราแก้ปัญหา
ครับ ครับ ครับ
เราต้องไปจ้างเขามาลิดใบด้วย
ครับ
เก็บใบทิ้งหมดไปต้อง สามพัน กว่าบาท
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เจอภาพเหตุการณ์อย่างนั้นแล้ว
ครับ
วันนี้สบายๆอย่างที่พี่พูดเดินฉีดแบบ
สบาย
สบายมากเลยไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลย
ครับ ครับ
โอ้โห ทึ่งทึ่งครับผมทึ่งมากเลยครับท่านผู้ชมครับจาก
ลูกใหญ่ออกลูกออก
อ่า ครับ
โตครับโตไวครับเนี่ย
โอ
นี่เพิ่งเก็บไปเมื่อวานเนี่ย
้ พอเก็บไปเมื่อวาน
เนี่ยแถวนี้เก็บไปเมื่อวานนี้ครับ
วันนี้เก็บได้อีกแล้ว
แล้ววันนี้ก็เก็บได้แล้วปกติก็เก็บได้แล้วแต่ว่าว่าพรุ่งนี้เราขายไม่ทันเราก็ต้องเว้นวันอีกเก็บ
โอ
แค่แค่เว้นแค่คืนเดียวครับในคืนเดียว
้ โอ้โหคืนเดียวลูกขนาดนั้นเลย
ลูกเดียวเดียวคืนเดียวครับเนี่ย
โอ้โหท่านผู้ชมครับเป็นยังไงฮะอึ้งไหมฮะ <laughs> ผมยังอึ้งเลยนะครับเนี่ยคือผมงงภาพมันพลิกฝ่ามือไปเลยฮะ หน้ามือเป็นหลังมือเลยพลิกกันไปเลยฮะ
นี่ครับ ลูกโตอย่างนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้โตอีกเท่าตัว
ครับ โอ้ ลักษณะเป็นอย่างนี้เนาะพี่เนาะพรุ่งนี้ไปอีกเท่าตัวเลย
อีกเท่าตัว
โอ้โห ดกจริงๆครับดกมากๆและดกยังไม่ไม่น่าเชื่อเลยครับดกยัง
แล้วได้น้ำหนักดีด้วยครับ
น้ำหนักดีด้วยโอ้โห ก็ พี่ สมเกียรติจะมีอะไรฝากไว้กับผู้ชมไหมครับที่เขาชมรายการอยู่เนี่ยว่าการใช้เอ็กต้านาโนแล้วการใช้ลาแบกของเราแล้วเนี่ยมันเห็นกับตรงเนี้ยจะแนะนำเขายังไงครับ
มันเห็นผลดีครับ
แนะนำยังไงครับพี่แนะนำเขายังไงครับตอนนี้
คืออยากให้ใช้เอต้านาโนนะครับ
ครับ
มันใช้ได้ผลดีดีมากครับ
โอ้ เรียกว่าพลิกฟื้นชีวิตเลยนะพี่เนาะ
ครับ
จากที่ว่านึกว่าจะล้มสวนแล้วเนี่ยนะกะว่าจะต้องไม่เอาแล้วนะ
ครับ ครับ
จนวันนี้มีโอกาสมีอนาคต
ครับ
มีเงินเข้าบ้านไม่ขาดเลยทุกวันเลย
ครับ ปกติแล้วมันต้องใช้ปุ๋ยเคมี มากแต่เดี๋ยวนี้ใช้ลด ไม่ถึงครึ่งครับ
โอ้ สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับนี่คือเหตุผลที่เราต้องติดตามกลับมาแล้วก็มาสัมภาษณ์กับพี่สมเกียรติโดยตรงตรงนี้
ครับ
ผมและพี่สมเกียรติก็คงไม่มีอะไรมากมายไปมากกว่านี้
ครับ
ก็คือจากไม่ดีจนดีแล้วจนพี่เขาประสบความสำเร็จแล้วเราก็ดีใจด้วยนะครับวันนี้ผมและพี่สมเกียรติ
ครับ
คงจะต้องล่ำลากันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานของเรากันต่อนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผม เมื่อวานเมื่อวานเว้นเก็บตรงไหนพี่
นี่ครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้นะคือเว้นเก็บนะ
เว้นเจ็บ
แต่ว่าพอรุ่งขึ้นมาอีกวันหนึ่งโตเลยเนาะ
อย่างนี้
โอ้โหลูกใหญ่ๆหมดเลยนะ โอ้ยนี่นี่อย่างนี้เลยนะพี่นะ
อย่างนี้เก็บได้แล้วเนี่ย
เนี่ยเก็บได้แล้วนะพี่เนาะ
ครับ
นี่ราสนิมไม่มีเลยนะพี่นะหมดเลยนะไอ้ที่ปัญหาเราที่ราสนิมที่ขั้วที่อะไรนี่หมดเลยเนาะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับนี่การเดินยอดเนี่ยโอ้โหเดินไปเรื่อยเลยนะพี่นะแตกไปเรื่อยเลยนะ
ดูดอก
อืมดอกนะพี่เนาะ สะพรั่งเลยสุดยอดเลย แม่ ถูกทางถูกทาง เราแก้ได้ถูกจุดถูกทางการฉีดก็ฉีดแบบปกติฉีดดินมั่งฉีดต้นมั่งอะไรก็ว่ากันไป ล้างลากันไปใช่ไหมพี่เนาะ
เพราะถ้าฉีดไปแล้วเนี่ยถ้าเดินอย่างเงี้ยปุ๊บดินเอยามันก็ลงพื้นอยู่
อืม พื้นลงพื้นอยู่แล้วไงมันก็คลุมไปนะแล้วก็สบายสบายเนาะอืม สุดยอดสุดยอด โอ้ถึงว่าละวันหนึ่ง เก็บไม่หวัดไม่ไหว
นี่ดอกมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
ครับ
ฉีดยามาฉีดฮอร์โมนมาตัว
เข้าเมืองกรุงมุ่งสู่
ลงฮอร์โมนมา
อ๋อ
เมืองใหญ่ ชีวิตเปลี่ยนไปสมตั้งใจจริงอ่ะ
มันออกเนี่ยมันออกทุกข้อ
เป็นชาวนาชาวนา
ทุกข้อ
แหมมันมันน่าน่าปลื้มใจเนาะ
ข้อ
การไล่เลยนะพี่เนาะ
เนี่ยเนี่ย
ไล่เลยนะไล่ไปจนยอดเลยนะ
กับปุ๋ย
การการออกนะ
ฟัน
ไล่ออกไปเลย
จากโคนขึ้นยอดเลยนะไล่กันก็เก็บล่างขึ้นบนน่ะนะ
ครับ
โอ้โห
แค่คิดจะใช้ก็รวยแล้วผมจึงชู แค่คิดจะใช้ก็รวยแล้ว
อืมอย่างนี้
นี่ดูออกเนี่ยที่สองดอกสองดอก
พี่น้องชาวสวนชาวไร่ชาวนา
<laughs> ผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยครับวันนี้ขอแนะนำ คู่มหัศจรรย์พันล้านเอ็กต้านาโนชนิดผงและชนิดน้ำใช้ได้กับพืชทุกชนิดใช้ได้ทุกฤดูกาล เรากล้าท้าพิสูจน์กับทุกท่านครับ เอ็กต้านาโนชนิดผงและน้ำจะช่วยให้ผสมเกสรขั้วเหนียวติดผลดี กับ วงการพืชผลต่างๆวันนี้เอ็กต้านาโนชนิดผงและชนิดน้ำคู่มหัศจรรย์พันล้าน เรากล้าท้าให้ท่านพิสูจน์ กับบริษัท พี วี เอ็น Network จำกัด